กลับมาช่วงที่ 2 ของเคาะไข่ใส่ข่าวนะคะ ก่อนที่จะไปคุยกันเรื่องอื่นๆ พอดีว่าโปรดิวเซอร์บอกว่ามีผู้ชมรายการของเราเนี่ยแหละค่ะ
เออ
inbox เข้ามาถามเรื่องมาตรการช่วยชาติช็อปช่วยชาติ แล้วก็ ที่ครม.เพิ่งอนุมัติว่าจะเพิ่มเงินช่วยเหลือให้กับผู้มีรายได้น้อย
อืม
เหมือนเป็นของขวัญปีใหม่ช่วงปลายปีเนี่ยแหละค่ะเขาถามอยากจะรู้รายละเอียดว่ามันมีอะไรบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนิดนึง
โอเค
อ่าอ่าอ่า
คือเรื่องช็อปช่วยชาติเนี่ยยังไม่ได้เป็นมติออกมา แต่คาดว่าในสัปดาห์นี้ 2 สัปดาห์เนี่ยคงจะมีมติออกมา แล้วก็จะคล้ายๆเดิมนั่นแหละก็คือ ค่าใช้จ่ายสินค้าและบริการ
เอาไปหักภาษี
เอาไปลดหย่อนภาษีได้ แล้วก็ค่าท่องเที่ยวที่พักแพ็กเกจทัวร์ภายในประเทศเอาไปลดหย่อนภาษีได้ แต่เรื่องห้วงเวลาเนี่ยอาจจะขยายกว่าเดิม เพราะจากเดิมเนี่ยตอนนั้นคือ 7 วันช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะอันนี้อาจจะแบบให้กินระยะเวลานานกว่าเดิม แต่ว่าที่อนุมัติไปแล้วก็คือเรื่องของให้เงินช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย อันนี้แหละค่ะที่คนเขาอยากรู้ คนที่จะได้เนี่ยจะต้องไปลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยกับทางธนาคารธกสเอาไว้นะธกสกรุงไทยออมสิน ซึ่งรัฐบาลเขาไปสำรวจมาละ
จ่ายผ่านเท่านั้นป่ะ
ค่ะใช่แล้วก็จะจ่ายผ่านธนาคาร ให้ธนาคารสำรองจ่ายไปก่อนด้วยนะ จ่ายเริ่มจ่ายตั้งแต่1ถึง30ธันวาคมนี้ แล้วคนที่ลงทะเบียนแล้วทั้งหมดตอนนี้มีอยู่8,300,000 รายนี่แต่รายได้น้อยจริงๆเนี่ยอาจจะมากกว่านั้น ก็แล้วแต่
ก็ประมาณ 10%นะ
ซึ่งอันนี้ก็พูดง่ายๆก็คือคล้ายๆประชานิยมนั่นแหละ
แต่เขาบอก
ก็คือ
เขาเรียกว่าสวัสดิการของรัฐ
ไม่ใช่ประชานิยม
นี่ก็คือนั่นใช่ไหม
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ผมบอกคล้ายผมไม่ได้บอกว่าเหมือน
อ๋อ
แล้วก็ผมก็บอกว่า ให้รายภาษีน้อยเนี่ยก็ <coughs> ในฐานล่าง
ค่ะ
คนพูดง่ายๆคนจนหน่อยส่วนคนที่มีตังค์ที่ไม่ได้รับไอ้นี่ก็กลัวจะว่าเอ๊ะไม่ได้ให้อะไรเลยพวกคนรวยหน่อยก็คล้ายๆได้
ก็เดี๋ยวไปคืนภาษีเอา
ช็อปช่วยชาติไปหักภาษีเอาเพราะ
แล้วก็ไปลดภาษีเอา
อันนี้ก็เหมือนกับได้เงินคืนนะพูดง่ายๆไอ้เดิมที่ต้องจ่ายเรื่องภาษีไปก็เยอะอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะใช่ก็สำหรับที่ว่าจะเอาโอนเงินเข้าธนาคารเนี่ยนะคะที่บอก8,300,000 รายเนี่ยเขาแบ่งเป็นอย่างนี้เขาแบ่งเป็นรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี อันนี้จะโอนให้ 3,000 ในจำนวนนี้จะมีอยู่ประมาณ3,100,000 ราย รายได้ 31,000 บาทจนถึง 100,000 บาทต่อปี อันนี้จะได้ 1,500 บาทจะมีทั้งหมด2,300,000 รายนะคะ อันนี้ก็ เฉพาะคนที่ลงทะเบียนเอาไว้ก็ถึงจะได้นี้ก็จะเริ่มจ่ายกัน
อ่าฮะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวแล้วว่าลงทะเบียนแล้ว แล้วก็ 1-30 ธันวาคมนี้ยังไม่มีเงินโอนเข้าไปเนี่ย ก็ให้ลองไปติดต่อดูกับทางธนาคาร
ธนาคารที่ไปลงทะเบียนไว้
ใช่เช่นบางคนอาจจะลงกับออมสินกรุงไทยหรือธกสเอง
คนก็ไปติดต่อกับธนาคารนั้น
ใช่ ใช่ อันนี้คือสำหรับโอนเงินแล้วก็เป็นมติครม.อนุมัติไปแล้วนะคะส่วนมนุษย์เงินเดือนเดี๋ยวรอสัก1 สัปดาห์ถึง2สัปดาห์
ครับ ซึ่ง ซึ่งผมมาดูแล้วเมื่อกี้ดูผ่านๆเนี่ยแสดงว่าเป็นกลุ่มรายได้น้อยจริงๆถูกไหมเพราะว่า
ใช่
ปีละใช่ไหม
ปีใช่ค่ะ ไม่เกิน 100,000 ต่อปี
100,000 ก็เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยก็คือหาเงินได้
2,000 กว่าบาท
เดือนละ
โอ้
หลักพันถูกไหม
โอ้โอ้
2,000 2,800 2,000 ประมาณนั้นเหรอ
เฮ้ยหมื่นดิ
ฮะ
8,000 7-8,000ไม่เหรอ
ไม่ได้คือคนที่มีเงินรายได้ขนาดนี้เนี่ยไม่ถึงแสนบาทใช่ไหมล่ะ
ไม่ถึงแสนไม่เกินแสนต่อปี
เออไม่ก็ประมาณตีสัก 100,000 100,000 หาร12ได้ไหม
อ่าฮะ
ก็ 7-8,000นะ
ก็ไม่กี่ตังค์อ่ะ ไม่กี่ตังค์
ไม่ใช่2-3 พันก็หลายพันไปปลายๆอ่ะ
อืม
ถูกป่ะถูกป่ะ เหนือคูณนี่
เอาไว้ถ้าหากว่าหมื่นถ้าเดือนละหมื่นก็120,000ไง
อืมใช่ก็ประมาณนั้น ก็ตีสักเดือนละ 8,000ถูกป่ะ
เออเดือนละ ประมาณนั้น
เออ
8,000ก็ต่ำกว่าค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ
เออเออก็คือ
ค่ะ
ซึ่งได้มา 9,000
ถือว่าเป็น
ตอนนี้แรงงานขั้นต่ำก็ปรับไปแล้วนะแต่เริ่มปีหน้าใช่ไหม
ก็มากเกิน10 บาท
อืม
9 บาท6 บาทแล้วแต่
อืมอืม
อืม ค่ะ
ส่วนกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่พูดง่ายๆก็เป็นผู้มีรายได้น้อยใช่ไหม
อืมอืมอันนี้ก็ เอารายละเอียดมาเพราะมีคนเขาถามมา
อืม
แต่ว่าในรอบสัปดาห์นี้นะข่าวที่แบบเป็นข่าวหน้าหนึ่งข่าวใหญ่เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องนี้เลยค่ะ
เออ
กลับมาครองหน้าหนึ่งอีกแล้วก็คือเรื่องของธรรมชโย
เหรอเดี๋ยวโทษทีนะขอย้อนไปถามนิดนึงด้วยความงงกันถามแต่แล้วพวกที่ไม่มีรายได้เลยล่ะ
เออในฮะ ว่า พวกที่ไม่มีรายได้เลยเหรอ
ไม่ประเทศนี้
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นประเทศที่มีการจ้างงานต่ำที่สุดว่างงานนะตามทฤษฎีความสุขนะ
ก็ไปขอได้ถูกไหม
ต้องไปจดทะเบียนไง
ต้องลงทะเบียนก่อนนะ
ต้องลงทะเบียนก่อน
ต้องลงทะเบียนก่อนนะ
ไม่มีรายได้เลยก็ไปลงทะเบียนได้ไหม
ใช่แต่คือก่อนหน้านี้ ที่เขาประชาสัมพันธ์ว่าให้ไปลงทะเบียนเนี่ยถ้าไม่ได้ไปลงอันนี้ก็คือเสียสิทธิ์จริงๆต้องไปขึ้นทะเบียนใช่เพราะเขาจะได้ตรวจสอบให้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นคุณต้องไปลงทะเบียน อืม
แล้วก็ที่เหลือก็เดี๋ยวจะมีมาตรการให้แบบผู้สูงอายุอะไรคือออกมาอีกนะคะเนี่ยเดี๋ยว
ใช่
โอเค
ช่วงปลายปีนี่แหละก็
ก็เป็นสวัสดิการของ
เหมือนเป็นของขวัญ
รัฐบาล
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 เอาผู้สูงอายุเกิน60ไปเขาให้อยู่แล้วเดือน600ไง
คุณได้ไหม
เดือน7,000 กว่าบาทผมได้สิแต่ยังไม่ได้
ไป ลงทะเบียนยัง
เพราะต้องรอใช้ช่วงเวลาต้อง
ไม่เขาเชื่อคุณเหรอหน้าตาคุณ40 เอง
ก็เขาต้องเอา เขาเรียกลุงผมก็ไม่ชอบใจแล้วคนเจ้าหน้าที่อ่ะ เพราะว่าคือลุงต้องอย่างนี้นะครับลุงผมบอกกลับบ้านดีกว่านะเรียกลุง ไม่พูดจาไม่เข้าหูเลยอ่ะ
โกรธเลย600 ไม่เอาเลย
โกรธสิ ฮะ
600ไม่เอาละ
เอา
เอา
อืม
แต่นายกเขาบอกจะไปตรวจดูทีว่าผู้มีรายได้เกินแสนกว่าบาทก็อาจจะไม่ได้ก็ได้นะ
เออ
เออใช่ใช่เขาจะไปตรวจเพราะบางทีผู้สูงอายุแต่เป็นผู้สูงอายุร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยก็มีเขาก็อยาก
ใช่ อย่างคุณธนินทร์คุณเจริญนี่ใช่ไหม
ก็สวยอยู่เหมือนกันทำไมไม่
เออ
เออใช่ไหม
ได้
เออ
ก็สูงอายุสูงอายุสิใช่ไหมทำไงได้ล่ะ
เออ ล่าสุดมีเศรษฐีซื้อสื่อแล้วเหรอ
ใช่ใช่พูดถึงวงการสื่อในวงการดิจิตอลนี่ที่บอกว่า
เออ เออใช่
AMARIN ทีวีไหมคะขายหุ้นให้กับทาง
เฉพาะทีวีเหรอ รวม
ทั้งหมดมั้งทั้งหมดป่ะล่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อนนะขอดูก่อนนะ
เพราะว่าซื้อทีวีอย่างเดียวไม่น่าจะเอามา
ดูก่อนนะ AMARIN Printing and Publishing
อ๋อนั่นทั้งหมดละนั่นล่ะ
ทั้งหมด
ใช่
ทั้งหมด
มากกว่า
ใช่ก็คือดูแลทั้งสื่อนิตยสารสิ่งพิมพ์
อ่ะ ทั้งหมด
แล้วก็ช่อง AMARIN ทีวีใช่ไหมคะ
อ่า
อืม
ก็ ประกาศแจ้งขอมติผู้ถือหุ้นเพิ่มทุนและขายหุ้นส่วน ให้กับตระกูลสิริวัฒนภักดีในราคา 850 ล้านบาทนะคะ ในส่วนของบริษัทวัฒนภักดีที่มีคุณฐาปนาแล้วก็ ลูกชายของคุณเจริญสิริวัฒนภักดีเป็นกรรมการอยู่ก็เข้ามาซื้อหุ้น เพราะว่าเขาก็แจกแจงไปแล้วว่าเนี่ยตั้งแต่ 2-3 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะช่วง 9 เดือนแรกของปี 59 เนี่ยสำหรับ AMARIN นั้นขาดทุนอย่างไรนะคะก็เลยต้องมีการขายหุ้นครั้งนี้ แล้วก็จะมีการประชุมผู้ถือหุ้น ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 60 จะเรียกประชุมวิสามัญขอความเห็นจากผู้ถือหุ้นเดิมในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2560 อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งของวงการทีวีดิจิตอลของ
อืม
คิดดูขนาด
เรา
จริงๆ AMARIN เนี่ย ถ้าเฉพาะสื่อสิ่งพิมพ์อย่างเดียวเขาน่าจะยังอยู่ได้ถูกป่ะถ้าไม่ไปทำทีวี
ใช่
อืม
<coughs> คือเมื่อก่อนนะก็เก็บกับ
เป็นก้าวที่จะเรียกว่าพลาดได้ไหม
พลาด เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านมาขายพ็อกเก็ตบุ๊กขายหนังสือบ้านและสวนหนังสือเพรียว
เหมือนสะสมมาทีละนิดทีละหน่อยอะไรเงี้ยจนแน่นมากเลยนะ
กับนิดหน่อยนะ ใช่มาเจอทีวีปุ๊บเนี่ยออกไปเดือนละ20 ล้าน30 ล้าน20
เห
ล้าน30 ล้าน
มือนถังเงินรั่ว
โอ้โหทางนี้แล้วเหมือนเอางี้ก็เหมือนเลือดไหลอ่ะ แล้วก็หยุดไม่ได้อ่ะห้ามหยุดอ่ะก็ตัวก็ซีดลงซีดลงซีดลงสิใช่ไหม ก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะว่ามันมีเยอะไง26ช่องเนี่ยตอนแรก26 20 26ช่องใช่ไหม ก็คุณติ๋มคุณเจ๊ติ๋มยังไปเลย2ช่องอ่ะ
ตอนนี้ไม่
อืม
คือก่อนหน้านั้นไม่น่าเชื่อเลยนะมันขยับปั๊บเดียวตรงไม่กี่เดือนมันกลายเป็นหลังจากนั้นเนี่ยโลกมันขยับเร็วนะไม่มีคนดูทีวีละ
ไม่ว่ารายใหญ่รายเล็กนี่นะ ไปกันหมดไม่มีใครที่ได้กำไรไม่ได้อย่างเดียว ที่เปิดใหม่นะ
บางอย่างโลกมันเปลี่ยนจริงนะ
ค่ะ
มันเกิด สิ่งใหม่ๆขึ้นมายกตัวอย่างเช่นคุณโสพลจำได้ไหมเมื่อนานมาละสมัยคุณโสพลยังหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว
อ่า
นะ คุณโสพลกว่าจะได้โทรศัพท์บ้านมาเนี่ยคุณโสพล
โอ้ย 8 ปี
ยากขนาดไหนแล้วก็
8 ปี
8ปีเลยเหรอ
คุณไม่เคยรู้ใช่ไหมแล้วคุณรู้ไหมว่าเขาจ่ายกันเป็นแสนเพื่อเส้นด้วยนะ
8 ปี
เพื่อให้ได้โทรศัพท์บ้านเพื่อให้บ้านมี
8 ปี
ถูกต้อง
โทรศัพท์
ใช่
ถูกต้อง
02เนี่ยเหรอ
8 ปี
เหรอ
เป็นแลนด์ไลน์อ่ะ เนี่ย
อ๋อ
แล้วก็สมัยก่อนนะบางทีนะทั้งซอยทั้งหมู่บ้านเลยนะ น่าจะมีโทรศัพท์อยู่แค่
สั่งเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ร้านกาแฟหรือหลังนี้เท่านั้นน่ะ
ใช่
แล้วอย่างบางคนเนี่ยสมมติว่า
เครื่องดำๆอ่ะ
คุณนุกเกิด เป็นลูกสาวของบ้านนั้นผมเป็นลูกชายของบ้านหลังนี้อยู่ในซอยเนี่ยแต่บ้านคุณโสพลเป็นเฒ่าแก่อยู่หลังนู้นเนี่ย ผมเนี่ยต้องไปกราบก่อนว่าคุณโสพลบอกว่าเดี๋ยวจะมีธุระติดต่อมาถึงผมถ้าเขามีโทรมาหาผมรบกวนคุณโสพล
มาตามด้วยเหรอ
ให้บริวารมาตามผมที่บ้านหน่อยนะครับ
อ๋ออ๋อ
เป็นอย่างนั้นเลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมคุณโสพล
ใช่ใช่ใช่
โห
8 ปีนะ
แล้วยุคนี้ คุณไม่ได้ใช้โทรศัพท์บ้านมานานแค่ไหนละ
ผมใช้ทุกวัน
บ้านใหม่หนูไม่มีโทรศัพท์บ้านแล้วจริงๆบ้านใหม่ไม่ได้ติดโทรศัพท์แล้ว
แต่ว่าตอนนี้
แต่ติดเน็ต
ประเทศไท
ติดเน็ตเออแต่ใช้อินเทอร์เน็ตแทน
ยนี่ถือว่ามีความบกพร่องแล้วคือไม่มีโทรศัพท์สาธารณะเลยนะ คุณไปดู
ตู้เขาถอนตู้กันหมดแล้วนี่
ญี่ปุ่นที่อเมริกายุโรปเขายังมีตู้โทรศัพท์สาธารณะไว้นะทุกแห่งนะ
อืม
ให้ใช้ของเรานี่ไม่มีนะ
อืม
ถือว่าเป็นความบก
ไปคิดว่าทุกคนควรจะมีโทรศัพท์มือถือใช่ไหม
คิดว่าโทรศัพท์มีมือโทรศัพท์
เขาคิดไว้แล้วไงบอทุกคนต้องมีไงเพราะถือว่าถ้าไม่มีคุณถือเป็นตัวประหลาดถ้าคุณจะไปยืนโทรศัพท์ในตู้นะถือเป็นตัวประหลาดแต่ถามว่านี่คือบริการขั้นพื้นฐานที่ทุกประเทศต้องมีให้
จริง
คนใช้ไม่ใช้ไม่รู้แต่คุณต้องมีให้เขาอะถ้าเกิดคุณแบตหมดนะ
ฉุกเฉินขึ้นมาเนาะ
ฉุกเฉินขึ้นมาปุ๊บแล้วคุณแบตหมดโทรศัพท์คุณหายแล้วคุณต้องการใช้โทรศัพท์อะ
เออ
แล้วทำไมคุณจะโทรที่ไหนอะ แล้วจะไปซื้อว่าเปิดเบอร์เดี๋ยวนี้เลยเงี้ยเหรอ
<laughs> แล้วค่ายมือถือก็ได้ตังค์ไปอีก
โลกนี้มันเปลี่ยนนะโลกนี้มันเปลี่ยนนะ
ฮ่า
ไปดูสิว่ามันเดี๋ยวนี้มันคือเราไม่มีแล้วโทรศัพท์สาธารณะคำว่าสาธารณะไม่มีอีกแล้ว
มีก็เมื่อไม่นานมาเนี้ยดูข่าวที่แบบว่าเขามาถอนตู้ทิ้งเพราะว่ากลายเป็นรกบนทางเท้าอ่ะก็เลยยกตู้โทรศัพท์แบบเอาเก็บกลับไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อทัศนียภาพ
ใช่ไง แต่ที่อื่นเขายังมีอยู่ประเทศอื่นเขายังมีอยู่
อืม
แต่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกำลังจะบอกว่า พูดถึงตอนนั้นน่ะคนที่เข้าไปทำทีวีเนี่ยมันตัดสินใจนั้นนาทีนั้นน่ะซึ่งมันก็อ่านเกมจะว่าไปทุกคนก็อ่านเกมมาแล้วแต่มันก็ ไม่รู้นะว่าอยู่ดีๆวันนี้คนจะไม่ดูทีวี
คือ ใช่
อืม
คนแล้วก็มีทีวีทั้ง200ช่องเปิดมาคุณมี200ช่องบนในบ้านคุณนะ200ช่อง ซึ่ง กีฬาก็ปาไปกี่ช่องแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้บันเทิงทั้งหลายแหล่กี่ช่องแล้วเฉพาะทีวีประจำจังหวัดก็มียาวเหยียดเลยนะซึ่งคุณไม่เคยดูเลย
อ๋อพวกเคเบิลนะเคเบิล
ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้คนก็ดูเคเบิลกันแล้วคนก็กำลังจะเลิกเคเบิลไปดูอินเทอร์เน็ต
ใช่ใช่
อ่า อ่า
อย่างบางคนเนี่ยอย่างเมื่อก่อนเนี่ยคนมีบางคนอย่างน้องชายผมเนี่ยเขาก็ติดเคเบิลไว้ดูหนังดูข่าวอะไรพวกนี้แ
อืม
ค่ะ
ต่ตอนนี้เนี่ยเวลาซื้อทีวีมาเนี่ย
หนังมันเวียนมาก
มันมีแอปข่าวมาเลยนะของนู่นของนั่นของนี่แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย มันมีบริการหนัง on demand ในอินเทอร์เน็ตอะอย่างน้อย 2เจ้าใหญ่ๆก็คือ
ใช่
Netflix กับ iFlix ก็มีมาส่วนหนัง
อื ม
ใช่
เกาหลีเนี่ยอย่างเป็นทางการก็จะเข้ามา
อ
ใช่
ซึ่งก็ได้ข่าวว่า
ืม
พวกนักดูหนังเกาหลีก็โวยวายว่าจะต้องเปลี่ยนกับ
ไวๆอยู่ใช่ใช่
แล้วคุณดูนะ
มันมีอะไรนะที่มีอยู่ชื่ออะไรนะ
ไอ้ที่พวกตอนนี้ดูไม่ได้แล้วใช่ไหม
ซับอะไรซับเลยสักอย่างนะ
อ่าฮะ
ไม่ได้
บ้านคุณมี True Vision ไหม
มี
คุณมีแพ็กเกจหนังไหม
มี
ตอนหลังนี่หนังห่วยมากใช่ไหมเวียนแล้วเวียนอีกเวียนแล้วเวียนก็หนังสมัยโบราณก็เอามาฉายคือเวียนจนกระทั่งน่าเกลียดมันซ้ำมากเกินไปจนกระทั่ง
บอกตามตรงแล้วคุณโสพลช่วงหลังผมดูหนังทางอินเทอร์เน็ต เพราะ
ก็
อืม
ว่าอย่างยกกรณีมีเจ้าหนึ่งอย่าให้เอ่ยชื่อเลยนะพวกฟลิกฟลิกอะไรเนี่ยนะ
อ่า
มีเจ้าหนึ่งเฉลี่ยมาแล้วเดือนละ80 บาท
อ่า
คุณจะดูหนังกี่เรื่องก็ได้มีหมดเกาหลีมีไทยมีซับไทยด้วย
มันมี
อ
ของยี่ห้อนี้นะ
อีกตัวหนึ่งเขาค่ายืมันมีอีกตัวหนึ่งเขาพยายามให้มาเสนอมาเนี่ยนะ
ม
ชักบอกใช้ของดีแท็กแล้วดูฟรีด้วยนะ
อ๋อใช่
ใช่ไหม
มี
อ๋อนั่นก็
อ่า
ของแฟนมีใช้ของ
คือเข
d t แทแล้วดูหนังฟรี
อ่าใช่ใช่ใช่
าเชื่อมต่อมา
ใช่ใช่เออเออเคยได้ดูโอเคโอเคอยู่
อืม เนี่ย
แต่พวกนี้เนี่ยมันก็จะมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือ เวลาคุณจะเชื่อมต่อด้วยมือถือเนี่ยด้วยลิงก์ก็ลิง
Prime Time ก็ Prime Time
ใช่พราม ไทม์
Prime Time
ก์เข้าไปทีวีเนี่ยแต่บาง
อ่า
ค่ะ
อย่างเนี่ยด้วยโปรแกรมเนี่ยเขาให้ดูในเฉพาะมือถือกับแท็บเล็ตเพราะฉะนั้นเวลาคุณยิงเข้าจอใหญ่มันจะไม่ค่อยชัด
อ่า อืม
อ๋อ
แต่ว่าระบบที่มันมากับแอปเลยพวกนี้มันมีให้คุณเลือก HD หรือแบบนั้น
แต่โทษทีนะไอ้หนังของ True Vision เนี่ยนะ ซึ่งดูเวียนแล้วเนี่ยช้ากว่าพวกใน YouTube อีกหนังอ่ะ
อืม
อื
YouTube หนังใหม่ก็มาจมเลยนะ
ม อืม
เพียงแต่
ใช่ใช่ใช่
อืม
บางทีอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างแต่ว่าโอเคล่ะแต่ถ้าดู
แต่ตอนนี้เนี่ย
True Vision นี่นะหนังห่วยๆหนังเก่าๆโบราณทั้งนั้นเลยนะหนังเข้าไปพระเจ้าเผาเป็นวัยรุ่นอ่ะเอามาฉาย
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้เนี่ยที่หลักๆเลยเนี่ยก็แฟนบอลก็จะติดอยู่
อ่า
อ๋อเพราะดูบอลถ่ายทอด
ใช่เขาต้องดู
ดูบอล
บอล
พรีเมียร์ลีกเขา
แต่ว่าดูใน อินเทอร์เน็ตบอกตามตรงมันก็ยังไม่ไปถึงขั้น มันเป็นลิขสิทธิ์จริงๆอะผมว่ามันก็เลยจะมีหลุดบ้างอะไรบ้างดูทางเน็ตได้บ้างอะไรบ้างแต่ว่ามันก็ต้องขยันหาลิงก์กัน
อืม
ค่ะ
บอกกันแป๊บหนึ่งก่อนออกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่สะดวกด้วยความทั้งปวง
เออพูดถึงพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปนี่เมื่อกลางสัปดาห์ก็มีที่คลื่นซีนะคะคลื่นวิทยุ
ใช่นั่นอยู่
เออ
ก็ประกาศใช่ยุติเออ
มา10 กว่าปี แต่อันนั้นผมเข้าใจว่ามันเป็นกิจการของอสมทเองใช่ไหม
สมท
ใช่เขาเป็นของอสมทแต่ว่าตอนหลัง
แล้วก็ตั้งขึ้นมาด้วยเหมือนกับเป็น business unit
แล้วก็ตอนนี้ก็คุณตุ้ย
แล้วก็คุณตุ้ยธีรพัฒน์เป็นคนบริหาร
บริหาร12ปีนะคะแล้วก็เขาก็บอกว่านั่นแหละก็คือขาดสภาพคล่องพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแล้วก็เลยตอนเนี้ยเดี๋ยวอสมทก็ดึงกลับมาบริหารเองละ
เออ จริงๆไป มาตอนนี้เนี่ยผมว่าวิทยุที่ผมชอบนะนั่นเป็นรายการทอล์ก
อือฮึ
ที่มีสาระในประเด็นใดประเด็นหนึ่งอะไรไปเลยผมว่า
อืม
โอเคนะ
มันมีรายการที่ถ้ามีรายการดีคนก็ฟังอยู่ แต่ถ้าเปิดไปแล้วมีแต่เพลงเพลงอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ไร้สาระเนี่ยมันก็ไม่ไหวอ่ะ
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้คนรู้สึกว่ามันมีเรื่องเพลงเนี่ยมันมีสถานีทางอินเทอร์เน็ตเยอะเหลือเกินแล้วคนเขาฟังทาง มือถืออะไรมันมีความหลากหลาย
ใช่
อืมใช่
กว่าใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เขาโหลดแล้วได้ตามใจเราเลยเนาะโหลดมาแล้วก็ฟังอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้ว แล้วเดี๋ยวนี้ผมว่าลักษณะของคนชอบฟังคนอื่นพูดอ่ะพูดง่ายๆคือชอบฟังดีเจน้อยลงเพราะเมื่อก่อนเหมือนเราจะมีเคารพชื่นชมดีเจใช่ไหมเขาเอาเรื่องแปลกใหม่เลยมาเล่าให้เราฟัง
อืม เออ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยทุกคนไม่มีใคร อัปเดตได้แปลกใหม่กว่ากันนะเพราะทุกคนรู้เท่ากันถูกไหม
อ๋อแต่ก่อนมันยังมีแบบว่าติดดีเจคนนี้เหมือนเป็นแฟนคลับดีเจคนนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมใช่ เออ ตอนหลังดีเจก็มีปัญหาขึ้นมาเยอะใช่ไหม
สังคมมันเปลี่ยนมาก
อ่า
คนก็เลยเบื่อเบื่อดีเจบ้าง ดีเจเอาถอยรถไปชนคนอื่นข้างบ้างดีเจ
เออ ชนรถบ้างอะไรบ้าง
หิ้วคอกระชากตบหน้าเขาบ้างชกหน้าเขาบ้างอย่างนี้นะ
เออ เออเออ
เออ
มันดีเจเลยเสียท่า
นะ ไม่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดีเจเยอะไม่เหมือนสมัยก่อนผมว่าดีเจสมัยก่อนโอเคนะ
ค่ะ
แล้วเขาต้องมีเขามีความอาวุโสมีความสุขุมมีความรู้
แล้วความรู้
ทำการบ้านมาไม่จ้อแจ้แจ้มาพูดเพื่อฆ่าเวลาอย่างเดียวไม่ใช่
อ๋ออ๋อ ค่ะ ค่ะ
อย่างพูดง่ายๆเดี๋ยวสมัยนี้มันก็ไม่เปลี่ยนไปยกตัวอย่างเช่นนะพูดถึงเรื่องอาจจะเดี๋ยวนี้ทุกคนมีมือถือนะสมัยก่อนนะเวลาผมจะนัดกับเพื่อน เวลาจะไปเที่ยวไหนตอนเด็กๆวัยรุ่นนะวางแผนแล้ววางแผนอีกนะ
เราต้องนัดเวลาเป๊ะๆด้วยฮะ
คือเหมือนทุกคนต้องมีสติ อย่าง
อืม
ใช่ใช่ใช่
เช่นเมื่อก่อนเนี่ยตอนวัยรุ่น เจอกัน8 โมงหน้าโดมอน
เออ
ที่สยามสแควร์ไง ไอสยามเซ็นเตอร์นะ
ของนุกจะเป็นสยามต้องเป็นร้านดันกินโดนัทอะตอนหลังโดนเผาไปแล้วอะโดนเผาตอนเสื้อ
อะไรประมาณนั้นแล้วแต่ ใครนะ
ไปรถเมล์
แดงเผาอะ
แล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะวางแผนกันแล้วเราก็จะวางแผนแบบคือมันไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ search ว่าร้านอาหารไหนอร่อยเราก็จะคิดกันว่าวางแผนแล้วมันเป็นไหนแต่ไหนแล้วก็เราก็ต้องบอกผู้หลักผู้ใหญ่ให้เรียบร้อยว่าวันนี้เราจะไปอยู่จุดไหนบ้างเผื่อเขา
อ่าอ่า
เออ
ตามเขาจะได้ไม่เป็นห่วงสมัยนี้ไม่ต้องบอกพ่อแม่อยู่ที่ไหนเดี๋ยวพ่อแม่ตามเอาพ่อแม่เนี่ย
อ่า เดี๋ยวพ่อโทรตามเอง
จะหยิบโทรศัพท์ยัดใส่กระเป๋าลูกก็แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยวางแผนต้องมี
เออ
ใช่ใช่
อย่างสมัยก่อนเนี่ย <coughs> เอาวันนี้นะ ขับรถเนี่ยนะไม่ต้องอะไรเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณขึ้นรถนั่งแล้วทั้งปีคุณนุกแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย
หมายหมายถึง
ถูกไหมเดี๋ยวนี้เนี่ย
อืม
เข้าเช็ค ก็10,000
อืมอืมอืม
จากนั้นคุณแทบไม่ต้องทำอะไรกับรถเลยสมัยก่อนนะคุณนุกเวลาผมจะขับรถออกจากบ้านเนี่ย ผมขับรถตั้งแต่เด็ก ก่อนออกจากบ้านเนี่ยผมต้องเปิดฝากระโปรงดูน้ำ
เหรอ
ดูแบตเตอรี่เปิดดูมันหมดเปล่าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดป่ะแล้วก็ล้างรถเองเดี๋ยวนี้ทุกที่มีที่ล้างรถหมด
อ่า
สมัยก่อนเนี่ยโอเคมีปั๊มบางนะปั๊มมีที่ล้างแต่ส่วนใหญ่ทุกคนล้างรถเองขัดรถเองเลยแล้วเดี๋ยวนี้เกียร์เกิกว่าจะเหยียบคลัตช์ตัดสินใจโอ้
<laughs>
มันขับรถทีเนี่ยคุณต้องตั้งใจมากเลยนะมันถึงมีสติตลอดเวลา
ต้องมีสติไงต้องมีสติ
มือคุณพวงมาลัย power ก็มี power โอ้โหกว่าจะสาวไปแล้วก็จังหวะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวเหรอพล
เออใช่
มีเกียร์เหยียบคลัตช์ไหม
ใช่ใช่ใช่
สมัยนี้เนี่ยนะเอาเปลี่ยนเกียร์เนี่ย
อ่าฮะ เดี๋ยวนี้รถมันหยุดให้เองแล้ว
รถคุณนุก รถมันอยู่ได้เองรถคุณนุกเปลี่ยนเกียร์แค่กระดิกนิ้ว
กระดิกนิ้วกระดิกนิ้ว
ใช่ไหม
เออใช่
เออกระดิกนิ้วเออ แล้วก็
เดี๋ยวนี้สตาร์ทเครื่องบางคันยังไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเลยเข้าไป
ต่อไปไม่ต้องมีคนขับมา กดปุ่มอย่างเดียวจิ้มปุ๊บเหยียบเบรกกดปุ่มอ่า
กดปุ่ม ติดไฟแดงนานๆเดี๋ยวเครื่องดับให้
แต่ผมเนี่ยนะ ไม่ชอบกดปุ่มนะ
อือหือ
ผมยังมีอารมณ์ความรู้สึกชอบบิดกุญแจอยู่
อืม
หรอหรอทำไมอะรู้สึก ถ้ากดปุ่มแล้วเหมือนแบบเครื่องไม่สตาร์ทอะไรอย่างนี้หรอหรือว่า
เออ
มีอยู่ทีนึงนะผมจำได้ตอนนั้นเช่ารถมาแล้วรถก็เป็นรถที่เป็นรุ่นใหม่หน่อยอ่ะแล้วมันก็มีกดปุ่มแล้วก็แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
keyless go อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ ผมอ่ะ รถมันเงียบอ่ะรถตอนนั้นน่าจะเป็น Honda Accord ถ้าจำไม่ผิด
อ่าฮะ
ผมมาเดินลงจากรถแล้วปิดประตูเปิดสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้4 ชั่วโมง
นี่ไงจำได้คุณโสพลเนี่ยแหละค่ะ
ผมเจอ
เคยสตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้พอไม่
ผมไปไหว้หลวงพ่อวัดปากแดง
เพราะมันเงียบมาก
แล้วผมเพิ่งรู้กุญแจไม่ดับนะ
นะ ไม่ดับคือผมก็ไป
ผมเข้าใจว่ากุญแจดับมาตลอด
ผมไปไหว้หลวงพ่อวัดปากจอดรถไปแล้วผมก็คือตอนนั้นลูกใช้อยู่กับผมก็ยืมไปใช้ใช่ไหมผมก็ไม่รู้ไม่คุ้นอ่ะก็ปิดรถก็ปิดประตูกด
ฮอนด้าใช่ไหม
เทียนหน้า
เทียน่าพวกเนี้ย
เทียนหน้า แล้วก็เดินเข้าวัดไปนะไปไหว้พ่อปากแดงไปซื้อของไปซื้อผลไม้ไปดูไปดูซื้อหวยสารพัดอย่างนะกลับมา
กลับมารถแอร์เย็นเลย
เอ๊ะทำไมมีเสียงเออ วะ เฮ้ยรถเราเครื่องติดอยู่นี่หว่าแต่เสียงมันเงียบมากไง
เออ ดีคนไม่ขับไปเลย
เออแล้วก็มันเปิดประตูไม่ได้มันล็อกอยู่นี่ก็ไปบ้านลุงเขาไง ไปคุณลุงอัคราธร
คุยกันกินข้าวกันเรียบร้อยนะ
ไป คุยตั้งนานแล้วคนในบ้านเขาบอกว่าเอ๊ะรถคันนี้ทำไมไม่มีใครดับเครื่องอ่ะเขาไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
เออ
มันเงียบมากอ่ะ
เออ
ต้องออกมาดับเครื่อง เนี่ย
ลืมผมว่าลืม
เพราะความที่มันแบบ automatic มากจนแบบเนาะทำให้เราแบบ
เพราะงั้นผมยังไงก็ยังชอบ มีพกกุญแจ
เออ
แต่พวกคือมีไอ้นี่มันมีปัญหาอย่างวันนั้นมันมีวันหนึ่งผม คือปกติแล้ว ขับรถใช่ไหมมีผมมีคนขับใช่ไหม ไปเจอกันแล้วปุ๊บแล้วเนี่ยผมขับต่อไปใช่ไหมปรากฏว่าขึ้นเตือนบอกกุญแจไม่อยู่ในรถ
อ่า
อ้าว
อ๋อกุญแจอยู่ที่คนขับ
กุญแจรถขับผมก็อยู่ตรงจะขึ้นสะพานยมราชอยู่แล้วไง ผมว่างั้นชะลอให้เขาวิ่งตามมา ตอนแรกเขาแยกกันแล้วให้เขาขึ้นแท็กซี่ไปแล้วนะ ยังดีที่รถติดไงให้เขาวิ่งซ้อมากุญแจมา
เพราะว่ามันเป็นระบบที่ ปุ่มสตาร์ทกุญแจเก็บไว้ในกระเป๋า
เออ กุญแจต้องเก็บอยู่
โธ่
ไม่แต่ว่ากุญแจไม่มีก็ไม่เป็นไรมันขับได้นะไม่ดับ
ขับได้แต่ห้ามดับแต่ห้ามดับดับแล้วสตาร์ทไม่ได้
แต่มันไม่ดับอยู่แล้วไงมันจะดับได้ไงอ่ะ
ก็ขับไปเรื่อยแต่ว่าถ้าคุณกดเครื่องดับแล้วนะ
เออ
คราวนี้สตาร์ทใหม่ไม่ต้องเอากุญแจมาอยู่ในช่องมันอยู่ใกล้ๆนะ
อื มค่ะอ่ะเดี๋ยวพักกันก่อนนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวพี่โสพล
ยังมีคติพจน์ประจำใจเออ
มีคติสอนใจมาให้ปิดท้ายสักครู่ค่ะ